และนี่ก็คือไมค์ HOLLYLAND LARK MAX ทู นะคะ
คือไมค์ wireless ที่สามารถบันทึกเสียงได้แบบ สามสิบสอง bit float ที่มาพร้อมกับระบบ เอ ไอ Noise Cancellation จะช่วยให้การบันทึกเสียงของคุณดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญไมค์ตัวนี้มี internal recording มาให้แล้วด้วยนะคะ ในชุดที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีเป็นตัวรับสัญญาณ แล้วก็ตัวไมค์สองตัวค่ะ ตัวไมค์จะเป็นแบบ clip on แล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากใช้แบบแม่เหล็กนะคะ ในชุดเขาก็จะมีตัวแม่เหล็กมาให้ใช้ด้วย ถัดมาก็จะเป็นตัวกันลม ในเซต Ultimate Combo เขาก็จะมีชุดไมค์ลาวาเลียมาให้เราต่อเพิ่มด้วยนะคะ สะดวกมากๆเลยไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม เพื่อการทำงานที่ดูโปรยิ่งขึ้น และนี่ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ที่ไว้สำหรับต่อพวกอุปกรณ์มือถือของเรานะคะ และใครที่กดชุด Ultimate Combo มานะคะ ในเซตเนี่ยเขาก็จะมีหูฟังมอนิเตอร์แบบ wireless มาให้เราด้วยเวลาที่เราต้องการมอนิเตอร์เสียงก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ด้วย
ไม่ต้องมีสายพะรุงพะรังอีกแล้ว ตัวรับสัญญาณรองรับการทำงานแบบ touch screen แล้วนะคะ แล้วที่สำคัญเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถเปิด time code ได้ด้วยนะสำหรับใครที่ต้องการเอาเสียงไป sync อีกที
และนี่ก็คือ HOLLYLAND LARK MAX ทู ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ตรงบริเวณฟู้ดคอร์ทที่มีสนามเด็กเล่นเด็ก แล้วก็คือเสียงกระหึ่มมาก ทั้งเสียงกรี๊ดและเสียงทำกับข้าว แต่ว่าตอนนี้ไมค์ก็คือเปิด noise cancelling อยู่ เดี๋ยวเราจะลองปิด noise cancelling ดูอ่ะ ตอนนี้นะคะ ปิดโหมด noise cancelling ไปแล้ว น่าจะได้ยินเสียง บรรยากาศโดยรอบที่วุ่นวายมากๆ เวลาที่ noise cancelling มันถูกปิดอยู่เนี่ย ไฟ status ที่โชว์มันก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะ แต่ถ้าเราเปิดโหมด noise cancelling อีกที เราก็กดตรงนี้ปุ๊บ ทีนี้ไฟมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งก็คือโหมด noise cancelling ได้ทำการเปิดไปที่เรียบร้อยแล้ว เสียงต่างจากเมื่อกี้ไหม เดี๋ยวน้องจะให้พี่ลองไปมอนิเตอร์หูฟังกับไมค์อันนี้ให้น้องไกลๆนะ แล้วเดี๋ยวพี่พูดกับน้องแบบนี้นะ โอเคป่ะ เรามีไมค์คนละตัว ได้ยินเสียงน้องอยู่ไหม
ว่าไง ได้ยินสวัสดีลูก
มีคนชูนิ้วกลาง
อ้าวเหรอแล้วทำไมเขาชูนิ้วกลางอ่ะแล้วเพราะว่าอะไรเขาถึงชูนิ้วกลางอ่ะบอกเขาไม่ควรชูนิ้วกลางเลยบอกเขาไม่ควรชูเลย
ว่าอย่าไปคุยกับมันเลย
โอ้ยอย่าไปคุยกับมันเลยเหรอไปเตือนเขาดีๆบอกเขาว่าเราไม่ควรชูนิ้วกลาง ก็บอกเขาได้ ถ้าเขามาว่าคีมาชูนิ้วกลางใส่คีอ่ะคีก็บอกว่า
อ๋อ
เฮ้ย ชูนิ้วกลางใส่ฉันทำไม
ก็คืออยู่ไกลเนาะ
คนไหนเสื้อสีแดงทำไมป้าเห็นเสื้อสีแดงเป็นผู้หญิง
อยู่ตรงนี้
เด็กคนนั้นไม่น่าชูนิ้วกลางให้ลูกเราอ่ะ
แล้วจะทำยังไงอะเขา
แต่ว่าเขาไม่ใช่เด็กผู้ชายอ่ะ
เขาเป็นเด็กผู้หญิงเหรอ
อืม
แล้วทำไงอะ
ก็ถ้าเป็นเด็กผู้ชายอาจจะให้ลูกสู้เลย
ตัวไมค์สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันเพื่อ adjust เสียงได้ด้วยนะคะ สะดวกมากๆ และนี่ก็คือไมค์ HOLLYLAND LARK MAX ทู ค่ะ